สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการโหราศาสตร์นานาชาติ Channel นะคะ วันนี้ดิฉันอาจารย์ดานิก้าก็มารับหน้าที่เป็นพิธีกรนะคะ วันนี้ได้เชิญอาจารย์บอลนะคะ เทพบุตรราหูสุดหล่อของสมาคมเรานะคะ
ครับ
ได้ข่าวว่าอาจารย์จะมาเปิดคอร์สสอนอีกแล้วค่ะ คราวนี้สอนวิชาอะไรเดือนไหนคะอาจารย์
ครับก็เริ่มสอนเดือนมิถุนายนนะครับเดือนมิถุนาเริ่มวันที่เก้านะครับซึ่งตรงกับวันอาทิตย์นะครับ
สอนวิชาอะไรคะ
เป็นวิชาโหรทายหนูครับแต่ว่าจะเป็นโหรทายหนูในส่วนของกาลจักรลัคน์จรกาลโยคตรีวัยนะครับบางคนก็อาจจะไม่ค่อยคุ้นชื่อจะจะคุ้นชื่อกับคำว่าโหรทายหนูซะมากกว่า
ค่ะ ใช่ ประวัติความเป็นมาของวิชาโหรทายหนูนี่มาจากไหนคะอาจารย์
ถ้าย้อนไปในอดีตเนี่ยก็คือจะเป็นอยู่ในช่วงของยุคพระเจ้าปราสาททองนะครับยุคพระเจ้าปราสาททองเนี่ยถ้าใครเคยดูวิอ่าเรื่องอะไรนะเรื่องอเจ้าใช่ไหม
ค่ะ
อ่าอเจ้าบุพเพสันนิวาสใช่ไหมครับก็คือคุณพ่อของโป๊ปหรือคุณพ่อของพระเอกเนี่ยท่านจะดำรงตำแหน่งเป็นออกยาโหราธิบดี
ค่ะ
นะครับในช่วงของพระเจ้าปราสาททองเนี่ยพระเจ้าปราสาททองท่านมีการท้าทายออกยาโหราธิบดีว่าลองทายดูซิสิ่งที่ข้าเนี่ยครอบไว้ในฝาชีทองคำนั่นคืออะไรนะครับซึ่งออกยาโหราธิบดีได้มีการออกคำทำนายว่าเป็นหนูจำนวนสี่ตัว
ค่ะ อ่ามีหน้าที่ชื่อโหรทายหนูไม่เป็นทาย่แมวทายอะไรเป็นโหรทายหนูอ๋อ
ใช ใช่ นะครับ
และกาลจักรลัคน์จรล่ะคะอาจารย์
ก็จะอยู่ในส่วนของวิชาโหรทายหนูด้วยนะครับ
ค่ะ
หลายๆคนก็จะสงสัยว่าโหรทายหนูไม่ใช่จับยามอย่างเดียวหรอเพราะที่มาที่ไปหลายคนจะเข้าใจว่าจับยาม
ค่ะ
แต่จริงๆไม่ใช่ครับดังนั้นหลักสูตรในวิชาโหรทายหนูกาลจักรลัคน์จรกาลโยคตรีวัยที่ผมจะเปิดสอนวันที่เก้ามิถุนายนนี้จะเป็นหลักสูตรสองเดือนนะครับหลักสูตรสองเดือนเต็มๆแบ่ง
เอ๊ะ ว่าแต่วิชาโหรทายหนูเนี่ยเขาว่าคนที่ทำของหายก็หาได้ คนหายก็หาได้ อันนี้ไม่ต้องรู้วันเดือนปีเกิดก็หาได้เลยใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ครับถูกต้องครับ
ค่ะ
ดังนั้นก็จะแบ่งเป็นสองภาคนะครับหลักสูตรสองเดือนเนี่ยแบ่งเป็นสองภาคภาคเดือนอ่าภาคแรกเนี่ยอยู่ที่อยู่อยู่ในส่วนเดือนที่หนึ่ง
ค่ะ
นะครับก็คือเป็นภาคของดวงกาลชะตาก็คือเรื่องของการจับยามนะครับการจับยามทำนายทายทักหรือเป็นลักษณะว่าการจับยามหาของหายนะครับหรือการใช้ดวงกาลชะตาเพื่อหาเลขเด็ดหรือหวยนั่นเอง
โอ้งี้คอหวยพลาดไม่ได้เลยนะคะ
นะครับ อ่าใช่ครับใช่ครับ
เริ่มสอนทุกวันอาทิตย์ใช่ไหมคะ
ใช่ครับวันอาทิตย์นะครับวันอาทิตย์เริ่มเก้ามิถุนายนนี้นะครับเวลาบ่ายโมงจนถึงบ่ายสามนะครับสองชั่วโมงเต็มๆนะครับ
มีออนไลน์และ
มีออนไลน์และ onsite ใครไม่มีพื้นฐานก็เหมือนเดิมผมปูพื้นให้ตั้งแต่
ค่ะ
เข้าไปได้
กี่เดือนจบคะ
นะครับ สองเดือนจบครับ เดือนแรกคือภาคดวงยาม เดือนที่สองคือภาคดวงมนุษย์
ค่ะ
เมื่อภาคดวงมนุษย์เกิดขึ้นนั่นหมายความว่าคุณสามารถเอาใช้วันเดือนปีเกิดเวลาเกิดตั้งดวงชะตาและทายจรเขาได้ด้วย
อ่าตั้งดวงดูได้เลยนะคะไม่รู้วันเดือนปีเกิดก็ใช้ได้นะคะ
นะครับ ใช่ครับ ดูได้นะครับ หรือบางคนน่ะรู้วันเดือนปีเกิดแต่ไม่รู้ว่าเวลาเกิดที่แน่นอน
ค่ะ
วิชาโหรทายหนูจึงเป็นวิชาที่เราสามารถเอาไปใช้ในเรื่องของการหาลัคนาให้เขาได้
ค่ะนะคะทีนี้ถ้าอยากเรียนต้องติดต่ออาจารย์ได้ทางไหนคะ
ครับ ติดต่อได้สองช่องทางก็คือทางสมาคมนะครับ เบอร์ติดต่อสมาคม ศูนย์ สอง ศูนย์ สี่ สี่ เก้า หนึ่ง สอง สอง นะครับ ศูนย์ สอง ศูนย์ สี่ สี่ เก้า หนึ่ง สอง สอง หรือว่าจะติดต่อผ่านเบอร์ส่วนตัวก็ได้ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ เก้า หนึ่ง เก้า สี่ ห้า สี่ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ เก้า หนึ่ง เก้า สี่ ห้า สี่ เป็นทั้งเบอร์โทรและเป็นทั้งไลน์นะครับ แล้วก็ขอฝาก Facebook ส่วนตัวไว้ด้วยนะครับ ชื่อ Facebook คือครูบอลทักษายุ หรือจะติดต่อผ่าน Facebook อาจารย์บอลเทพบุตรราหูก็ได้เช่นเดียวกันครับ
ค่ะอยากให้ทุกคนมาเรียนกันเยอะๆนะคะรับรองสนุกเพราะว่าเนี่ยน้องสาวอาจารย์ก็ลงเรียนกับอาจารย์บอลนะคะ
ใช่ครับ
บอกสอนดีมากนะคะแล้วก็สนุกด้วยนะคะ
ครับ
อยากให้มาลงเรียนกันนะคะเพราะว่าราคาค่าเรียนไม่แพงเลยเดือนละ
เดือนละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ
สองเดือนจบเอง
สองเดือนจบนะครับ มีออนไลน์และ
นะคะ
onsite ถ้าเกิดว่าใครไม่สะดวกดูออนไลน์สด มีเทปบันทึกย้อนหลังให้ดูด้วยนะครับ
ค่ะนะคะงั้นสำหรับวันนี้เราสองคนก็ขอจบรายการไปก่อนนะคะค่ะขอบคุณนะคะอาจารย์บอลสวัสดีค่ะ
ครับผม ครับ ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ